วันนี้ครับแต่ละจังหวัดเองในภาคเหนือตอนล่างครับมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับติดตามได้ในช่วง NBT ขอบอกครับ เริ่มกันที่วัดเพชรวรารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายสุเมธธีระนิติรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีทอดพระป่าเพื่อสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปีนี้โดยมีพระราชปริยัติบัณฑิตรองเจ้าคณะภาค 4 และ 5 ทเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเพื่อช่วยเหลือทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดจนการสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยและสามเณรให้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาขั้นสูงจากสถาบันพุทธศาสนาในประเทศนำไปเผยแผ่และเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจในต่างประเทศครับ
ใช่แล้วครับที่จังหวัดสุโขทัยนะครับนางสาวภัทรอรวงกำแหงครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าและสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตโดยมีพระราชวิมลเมธีนะครับเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ มาร่วมพิธีกันนะครับณวัดตะพังทองตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
ที่จังหวัดพิจิตรนายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาค 5 ครั้งที่ 38 พิจิตรเกมส์ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 กำหนดแข่งขันครับวันที่ 1-10 ธันวาคมปีนี้ประชุมติดตามความคืบหน้าความพร้อมในการแข่งขันสำรวจสนามแข่งขันกำหนดสถานที่พักนักกีฬาและเจ้าหน้าที่การอำนวยความสะดวกด้านการจราจรรักษาความปลอดภัยให้กับทัพนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันจาก 15 จังหวัดภาคเหนือกว่า 7,000 คน
ใช่แล้วครับปิดท้ายกันที่นายสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุลนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมส่วน งานที่เกี่ยวข้องนะครับออกตรวจประเมินโรงฆ่าสัตว์เทศบาลจริมอำเภอท่าปลาทั้งในด้านของโครงสร้างอาคารโรงฆ่าสัตว์ครับโครงการสิ่งอำนวยความสะดวกการบำรุงรักษาสภาพผลวิเคราะห์คุณภาพน้ำพร้อมเน้นย้ำให้ผู้ประกอบกิจการโรงฆ่าสัตว์ให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาดสุขอนามัยและก็กลิ่นที่ถูกต้องตามกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อนำผลการตรวจสอบไปพิจารณาคำขอต่ออายุใบอนุญาตประกอบกิจการฆ่าสัตว์ต่อไปนั่นเอง